ครับปลูกกล้วยไม้แล้วมันโทรม ไม่สดชื่นไม่งอกงาม วันนี้เราจะมาบูรณะเขาใหม่โดยการเปลี่ยนเครื่องปลูกแล้วก็ที่สำคัญหาที่อยู่ให้เขาใหม่ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยครับลำดับแรกเราก็ หั่น กาบมะพร้าวนะครับซึ่งเราได้แช่น้ำเอาไว้ ก็เรียกว่าแช่ลืมแหละว่างั้นเถอะ แช่ทิ้งไว้นะเผื่อได้ใช้ประโยชน์ก็จนเขาอมน้ำได้ที่ดีแล้วไอ้กาบมะพร้าวนี่ฮะถ้าแช่แค่วันหนึ่งหรือคืนหนึ่งเนี่ย มันไม่ค่อยดีครับเพราะว่าน้ำยังซึมเข้าไม่หมดแต่ถ้าแช่แล้วเป็นแบบนี้ครับปลูก รับรองว่าอมความชื้นดีเหลือเกินนะครับหลังจากตัดแล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่กระถางนะครับก็วิธีการก็ไม่ยุ่งยากทำตามมิสเตอร์ชลแบบนี้เลยนะมาม้วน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 นะเพราะว่าเราใช้ค้อนทุบ จนเขานิ่มแล้วนะครับแล้วเราก็ มาม้วนแบบนี้เลยครับ ซึ่งมิสเตอร์ชลก็เคยทำให้ดูไปแล้วนะครับว่าทำอย่างไรนะวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยาก หลังจากที่เราทุบกาบมะพร้าวจนเขานิ่มนะฮะอ่วมอรไทยแล้วนะครับเราก็ เรียกว่าจัดรูปจัดทรงเขากะกะเอาให้มันพอยัดใส่กระถางแล้วเขาแน่นพอดีนะ ถ้ามากเกินไปเราก็เอาออกนะน้อยเกินไปเราก็เติมเข้าไปก็แค่นั้นเองไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่มิสเตอร์ชลอยากจะให้ดูก็คือว่าการปลูกกล้วยไม้เนี่ยครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไรเพียงแค่เข้าใจในธรรมชาติของเขาว่าเขาต้องการอย่างไร แค่นี้ครับก็ ประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ครับแคทรียากรนี้ ปลูกทิ้งไว้นานเลยแล้วก็มันเหมือนกับมันเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงก็เพราะว่า ธาตุอาหารในเครื่องปลูกเขาก็ผุพังไป นะจนเขาแตกหน่อแตกกอ เรียกว่าให้ดอกไปหลายดอกแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องมา เรียกว่าบูรณะเขาใหม่นะก็ เรียกว่าดูสภาพครับ มันเรียกว่ามันไม่ได้มีความสดชื่นนะลำต้นเขาก็เริ่มเหี่ยวนะครับแต่เขาก็เรียกว่าพยายามนะที่จะอยู่รอดนะฮะจะสังเกตเห็นว่าเครื่องปลูกเนี่ย ดูครับมันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับนี่เราก็นับลำเลยครับ เรียกว่า คิดว่าเราจะตัดตรงไหนนะครับก็เรียกว่ามันจะมีสองส่วนก็มีลำหน้ากับลำหลังนะบริเวณลำหน้าที่เขาเรียกกันก็คือหน่อที่เขาแตกออกมาเนี่ยเขาเรียกลำหน้านะไอ้บริเวณลำหน้าเนี่ยเขาจะไว้ ออกดอกนั่นแหละนะพวกแคทริยานี่ถ้าออกดอกแล้วก็จะไม่ออกดอกอีกหรอกครับเพราะว่าออกดอกครั้งเดียว มีซองแทงซองออกมาให้ดอกปั๊บเขาก็จะแตกลำใหม่ไปเรื่อยๆนะหน้าที่ของลำหลังเขาก็จะมีหน้าที่ส่งอาหารไปเลี้ยงลำหน้าอะไรประมาณนั้นนะถ้าพูดตามหลักวิชาการนี่เห็นไหมฮะนี่ตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ซึ่ง เขาจะเป็นเรื่องแบบคล้ายๆเหมือนพวกขิงพวกข่าเหมือนกันเวลาเขาแตกเขาจะแตกเดินหน้าไปเรื่อยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่บริเวณนี้คือ ชัดๆเห็นกันชัดๆรากนี่ก็ไม่ต้องเอาไว้แล้วครับ ก็เรียกว่า ตัดออกไปให้หมดให้รากใหม่เขาแตกเวลาเราปลูกนี่ใช่ไหมบริเวณนี้คือลำหน้าเห็นไหมเราตัด เราก็ทิ้งลำหลังไว้สักลำสองลำก็ได้นะเพื่อที่จะเป็นตัวสะสมอาหารส่งไปเลี้ยงลำหน้านะครับก็ทำอย่างนี้เลย ส่วนไอ้ลำที่มันดูท่าทางแล้วมันจะเป็นปัญหาอุปสรรคการปลูกก็ตัดทิ้งมันไปซะพอเวลาเราปัก มันก็จะ ค้ำ เรียกว่า ทำให้ปลูกยากนะครับก็ตัดทิ้งออกไปจะเห็นว่า ทั้งสองลำเนี่ยมันไม่มีลำที่ให้ดอกเพราะมีแทงซองหมดแล้วทั้งสองอันนะครับก็ไปลุ้นเอาว่า เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อใหม่มา ส่วนอันนี้ครับก็เหมือนกันก็เรียกว่าลำหน้าเราตัดไปแล้วมันก็เหลือแต่ลำหลัง ก็ไปลุ้นนะวางไว้บนกาบมะพร้าวถ้าเขาแตก ตามข้อนะครับมันจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ ถ้าเขาแตกก็เป็นผลพลอยได้ไป นะถ้าเขาไม่แตกก็แล้วแต่เขานะ บางทีธรรมชาตินะครับเขาต้องการการเอาตัวรอดอยู่แล้ว เอาไปวางไว้ในที่ที่ว่า อุณหภูมิได้ นะความชื้นได้ เขาแตกหน่อเราก็เป็นผลพลอยได้ไปนะครับ ก็ ตัดเรียกว่า ทุกเม็ดบางทีก็ต้องเก็บให้หมดนะแต่ยิ่งถ้าเป็นไม้พันธุ์ดีด้วยนะ เรียกว่าก็ สามารถ แตกตามข้อได้ เกือบหมดแล้วครับก็ถือว่าแต่อันนี้ด้วยที่ผม มันไม่ดีเพราะว่ามันไม่มีลำหน้านะแต่ว่าถามมันแตกไหม ถ้าอย่างผมว่านะฮะมันก็แตกครับไม่ตายหรอก <laughs> แต่ว่าการเจริญเติบโตมันก็จะช้าหน่อยนะอันนี้เราก็มาเอา ผ่าไม้ไผ่นะที่เรามีทิ้งๆกว้างๆอยู่ ก็ใช้ไม้ไผ่ผ่าเป็นซี่เล็กๆผ่าไว้สำหรับ ไปปักเพื่อยึด เวลาปลูกนะครับเพราะว่า เวลาที่เราตัด ต้นกล้วยไม้นะไปปลูกเนี่ย มันไม่มีที่ยึดมันก็จะล้มโอนเอ็นนะก็ตัดนะ เรียกว่าใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์นะก็เรียกว่า DIY <laughs> ประมาณนั้นผมเคยพูดบ่อยๆเมื่อคลิปต้นๆนะ DIY ก็หลังจากนั้นพอผ่าตัดเรียบร้อยก็เหลาให้เขาแหลมจะได้ปักง่ายๆนะ ก็เนี่ยทำให้มันแหลมๆนะเวลาปักไปปักมันจะได้ปักง่ายเห็นไหมปักที่กาบมะพร้าวที่เราตัดไว้ทำ ใส่กระถางไว้นะมันก็จะปักเรียกว่าปักง่ายปักสะดวก ก็ทำไม่ยากครับก็ เรียกว่า มิตรชนก็อยากจะให้เห็นภาพสำหรับคนที่ ยังไม่เคยปลูกนะเวลาจะปลูกจะทำอะไรก็กลัวว่ามันจะตายนะครับเห็นไหมทำง่ายๆอันนี้ก็เอามา ยึด หาที่ยึดตรึงไว้กับ ไม้ที่เราปักนะก็ทำเพื่อให้ต้นเขาตั้งตรงอยู่บนเครื่องปลูก ที่สำคัญครับการปลูกเรียกว่ากล้วยไม้ตระกูลพวกนี้ เขาเป็นรากระบบกึ่งอากาศนะเขาเรียกว่า รากเขาจะวิ่งไปบนเครื่องปลูกอย่าใช้ กาบมะพร้าว ไปห่อไปหุ้มโคนเขานะครับเดี๋ยว มันจะตายนะครับแล้วก็ที่สำคัญพอเราไปปักไปวางไว้เนี่ยเดี๋ยวรากเขาจะ แทงออกมานะฮะบริเวณโคนเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเกาะที่เครื่องปลูกเองนะครับถ้าเรายกสูงไว้มันก็จะเรียกว่าเลี้ยวรากเขาเนี่ยจะเจริญเติบโตแล้วเลี้ยวไปเกาะเครื่องปลูกเองนะฮะก็เรียกเป็นธรรมชาติของกล้วยไม้เขาเนี่ยรากเห็นไหมนี่คือบริเวณลำหน้าเขาจะเติบโตไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเขาเติบโตไปลักษณะแบบนี้เวลาเราปักไม้ครับเราปักไปที่มุมใดมุมหนึ่งของกระถางที่เราปลูกเพราะว่าก็ดูทิศทางการเจริญเติบโตของเขาว่ามันจะไปทางไหนก็เผื่อทิ้งไว้ด้วยเพราะว่าถ้าเราไปปลูกมินนะ เดี๋ยวเขาโตมาก็ตกกระถางพอตกกระถางก็พอเราไปยกกระถางไปห้อยไว้ ผูกลวดแขวนไปห้อยไว้ปรากฏว่าทีนี้ ไม่ยอมตั้งตรงครับน้ำหนักของต้นเขาทำให้กระถางเอียงทีนี้ดูไม่สวยเวลาเขาออกดอก <laughs> ก็เป็นเทคนิคเห็นไหมมิสเตอร์ชนก็จะปักไม้ไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งแล้วก็ดูทิศทางการเจริญเติบโตของเขานะเขาก็แทงหน่อใหม่ก็ยังมีที่อยู่อาศัยบน วัสดุปลูกนะครับก็เป็นเทคนิคที่ ก็บอกกันนะ ก็เวลาไปปลูกจะได้ เรียกว่าถ้าเราเข้าใจเขาธรรมชาติของเขามันก็จะทำให้การทำงานง่าย ทีนี้ไอ้กอนี้ฮะ ผมตัดลำมาตก4ลำลำหลัง3ลำหน้า1เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาไปปลูกก็อาจจะต้องยึดถึง2จุดเพื่อให้เขาเรียกว่าตั้งตรงนะครับเวลาจัดทรงอะไรมันจะได้ดูสวยนะเห็นไหม เนี่ยทิศทางการเจริญเติบโตเขาจะแตกหน่อใหม่แบบนี้เลยตรงนี้เลยนะครับเหมือนขิงเหมือนข่านี่แหละครับ ก็ ทำไม่ยากครับก็เรียกว่า เทคนิควิธีการวัสดุอุปกรณ์สมัยนี้ก็มี ให้เราทำง่ายขึ้นนะอย่างสายรัดเนี่ย บางคนก็สมัยก่อนก็ใช้ลวดฟิวนะครับก็ใช้ได้แต่ของผมเนี่ยผมถือว่าเอาง่ายเอาสะดวกก็รัดแบบนี้เดี๋ยวพอรากเขาเกาะยึดเครื่องปลูกผมก็มาตัดออกนะ ใช้ไอ้คีมคมๆตัดแก๊บออกก็จบเลยแต่ในช่วงที่ใหม่ๆแบบนี้ก็ต้องยึดเขาไว้ก่อนแบบนี้นะฮะจัดธงจัดอะไรให้ดีนะถ้ามันหมิ่นเกินไปกลางเกินไปแล้วก็ย้าย เครื่อง ไม้ที่ปักเอาไปไว้ขอบๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ เราอีกต่อไปนะครับ ก็นี่ครับชุดนี้1กระถางนี่ก็ แตกออกมาเป็น4กระถาง ชาวสวนกล้วยไม้ก็ถึงได้ร่ำรวยเอาแล้วรวยเอาบางกอเนี่ยเขาแตกทีเป็น 40-50 กระถางเขาปลูกทิ้งไว้บนต้นไม้บนคาคบไม้เนี่ยนะเขาแกะลงมาเขาเรียกว่าไม้กอใหญ่ๆเนี่ยทำเงินได้มหาศาลเลย ที่ผมบอกว่าเพาะกล้วยไม้เป็นเหตุรายได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจเขานะครับ ก็ ลำดับต่อไปครับ ดูตัวบริเวณตรงนี้ครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องพิธีรีตอง กับเรื่องของ สถานที่ปลูกเท่าไหร่นัก ก็ผมก็ใช้สุมทุมพุ่มไม้ที่มันมีตามธรรมชาติใบไม้นี่ก็แทนตะแลนแหละครับ แต่ว่าก็ดูว่าถ้ามันทึบเกินไปเราก็ตัดให้มันโปร่งนะ โปร่งเกินไปเราก็อาจจะหามุมหาเหลี่ยมใช้เทคนิควิธีการทำเอานะครับ เอาละทีนี้เราก็มาทำสถานที่ที่เขาจะต้องมาอยู่กัน ผมก็ใช้ไอ้ลังน้ำอัดลมเก่าๆนะครับ มาซ้อนกัน ซึ่งมันก็มีวางระเกะระกะอยู่นะเป็นเรียกว่าโกดังเก่าก็ว่าได้นะฮะเราก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเราไม่ต้องใช้เสาปูนบนสวนกล้วยไม้หรอก เพราะว่าเราปลูกเพราะใจรักนะครับ ก็เรียกว่าดัดแปลงเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทีนี้ก็ เอาอีก 4 อันครับไปวางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งกล้วยไม้เราไม่ได้เยอะอะไรนะครับ อันนี้ก็ เรียกว่าขายไอเดียนะครับ แล้วก็ ไปเอามาเรียงๆกัน เพื่อที่จะเป็นฐานของเจ้าตัวเหล็ก ที่วางตะแกรงนะครับ ในอดีตเนี่ยมิตรชนก็เคยทำกล้วยไม้มาก่อนนะครับ แล้วก็เลยมีเรียกว่าเหล็กเหลือๆนะครับ แล้วก็แล็กที่สำหรับวางกล้วยไม้เหลือๆ ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ พลาสติกพวกนี้นานทนครับ นี่10 กว่าปีพลาสติกพวกนี้ก็ยังไม่ผุ นะครับ เรียกว่า เมื่อก่อนเนี่ยมิสเตอร์ชนเคยทำห้องแลบเพาะเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นโรงเรือนโกดังเก็บสะสมของพวกนี้เอาไว้นะครับ ณ วันนี้มีเวลาว่างมีโอกาสก็กลับมาทำใหม่ อันนี้ก็เป็นเหล็กที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เรียกว่าเหล็กที่ โครงผ้าใบเก่าๆนะที่มันหักมันขาดมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราก็เอาเหล็กมาวางซ้อนกัน2เส้นนะครับ แบบนี้เลย นะ ก็ดัดแปลงเอาครับ เรียกว่าหาที่อยู่ให้เขา เพราะว่าเราก็มองดูแล้วว่าอีกบริเวณตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นใต้ร่มไม้ ซึ่งความอุณหภูมิความชื้นเนี่ยก็เรียกว่าถ้าเราลดน้ำลดท่าเข้าไปมันก็น่าจะพอดีอยู่ครับสำหรับกล้วยไม้บ้านเรานะ และที่สำคัญ ใบไม้ด้านบนเนี่ย ถ้ามันทึบไปเราก็ ทำให้มันโปร่ง สามารถตัดแต่งได้นะนี่ก็เอาแล็กเก่าๆมาวางนะครับ เห็นไหมฮะ แค่นี้เราก็จะได้ชั้น เรียกว่าสำหรับวางกล้วยไม้แล้วนะครับ ก็ เรียกว่า DIY โดยแท้นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็เอาแล็กมาวางเรีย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 งกันไปเลยนะฮะแบบนี้เลย เรียกว่า เราก็จะได้ที่วางกล้วยไม้นะ ในอนาคตถ้ามันงามดีนะครับเราก็ ขยายทีหลังนี่ฮะวางปั๊บเข้าไปเห็นไหมครับนี่ เรียกว่าเป็นงานฝีมือ ทำอะไรก็แล้วแต่บางทีคิดเยอะคิดมากก็เรื่องเยอะนะครับก็หลังจากนั้นก็เอากล้วยไม้ที่เราปลูกไว้ไอ้ต้นที่เห็นต้นนี้ที่ผมทำคลิปทดลองน้ำยาของมิสเตอร์เชิญดูรากเขาครับ นี่ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับดูรากเขาออกนี่ก็คือ4ต้นที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เอามาวางไว้อันนี้ก็เป็น ที่ผมผ่าลำผ่ากอดูครับรากที่ใช้น้ำยาของมิสเตอร์ชนเห็นไหมครับ เราวางสูงยงๆเนี่ยรากเขาก็จะลงไปเกาะเครื่องปลูกเองนะครับส่วนตัวนี้ก็ทดลองน้ำยาไว้เหมือนกันอันนี้ประมาณ10 วันนะครับรากลงไปเกาะที่เครื่องปลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็เห็นว่าแตกลงไปเกาะเองนะแบบนี้ที่ทดลองทำไว้ก่อนหน้าชุดนี้นะครับซึ่งมิสเตอร์ชนอยู่ว่างก็ทดลองครับทดลองโน่นทดลองนี่แต่ที่สำคัญอันนี้เป็นไอเดียไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็ลองทำดูง่ายๆบางทีกล้วยไม้เราไม่ได้เยอะอะไรนะครับเราก็ทำอะไรที่มันง่ายๆเข้าไว้นะครับ ก็เรียกว่า เอาไปรดน้ำกล้วยไม้เพราะกาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยถ้าแช่ไว้นานๆเนี่ยเขาอมน้ำพอสมควรแล้วเราก็เหลือแต่เติมความชื้นให้เขาทำแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็บีบเห็นไหมบีบเช้าบีบเย็น <laughs> ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมเรียกว่าเขาก็เจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ ก็สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจในไอเดียของมิสเตอร์ชนที่มานำเสนอนะฮะสำหรับ ปลูกกล้วยไม้มือใหม่ๆก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ